อ่าเนี่ยค่ะเด็กๆเราก็จะมาดูในส่วนที่เรา จะเขียนลงในสมุดนะคะลูกอ่าเวลาเขียนลงในสมุดป สาม ครูน้อยให้ฝึกเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดแล้วนะคะลูก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเขียนยังไงนะคะลูกอ่าวันที่เขียนแบบนี้เลยค่ะลูก Friday thirty July two thousand twenty-one หรือ twenty-first นะคะลูก แล้วก็พอเสร็จวันที่แล้วก็มาเขียนชื่อตัวเองนะคะ อย่างเช่นครูน้อยเป็นนักเรียนก็จะเป็นพรศิรินนะคะ กันหาวัน P ก็คือ P three slash three ก็คือป สามทับสาม number นะคะลูกก็คือ nine เอ่อ thirty-nine นะคะ อันนี้ก็คือการเขียนวันที่แล้วก็ชื่อนะคะ ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นการฝึกเขียนชื่อภาษาอังกฤษตัวเองให้เป็นให้จำขึ้นใจนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดจากเมื่อกี้นะคะลูกอ่าคุณครูให้นักเรียนอ่าครูพานักเรียนนะคะลูกแต่งอะไรคะ ตั้งชื่อให้กับภาพอ่าเด็กๆในภาพนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนเป็นประโยคกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วไปเลยค่ะอ่ามาดูตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะลูกอ่าแต่งประโยคนะคะ Let's play ของ อ่า lesson two นะคะอาเขียนกำกับไว้ด้วยนะคะลูกก็คืออะไรคะ lesson two นะคะลูก lesson two นะคะอ่า นะคะอ่าทีนี้ lesson two มีอะไรบ้าง อ่า เขียนว่า แต่งประโยคนะคะลูก แต่งประโยค แต่งประโยค เนี่ยค่ะ อ่าทำไมถึงครูน้อยถึงบอกว่าแต่งประโยค เพราะครูน้อยจะไม่ให้บอกแค่ชื่อค่ะลูก ครูน้อยจะให้เขียนเป็นประโยค อย่างเช่น who am I นะคะ พอประโยคที่สามเราจะเขียนว่า I am แล้วก็ตามด้วยชื่อนะคะลูก อ่า ทีนี้มาดูค่ะลูก อ่า เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันนะคะ อ่า มาดูข้อที่หนึ่ง อ่า ข้อหนึ่งเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดสวยๆนะคะลูก อ้าว ข้อหนึ่งว่าด้วยอะไร อ่า คนแรกชื่อ เจฟใช่ไหมคะ อ่า เจฟ เราก็จะเขียนว่าอะไรคะ Good morning นะคะลูก อ่า เพราะว่าเราเจอกันตอนเช้า โอ้ ตัว G คุณน้อยก็ ตัว G คุณน้อยก็ไม่สวยเลยลูก อ่า ตัว G พิมพ์ใหญ่เต็มเส้นบรรทัดนะคะลูก Good morning แล้วก็เนี่ยค่ะ ดูไปด้วยนะคะลูก เนี่ยค่ะ Good morning นะคะ Good morning นะคะ ต่อไป เราก็ใส่เครื่องหมายคอมมา อ่า สมมติว่าเราจะใช้ชื่อเด็กคนนี้คนเดียวนะ Good morning Tim นะคะ เพราะในภาพเป็นทิมไปนั่งนะคะ คนที่อยู่รอบวงเป็นคนเป็นทักทายนั่นเองค่ะลูก Good morning Tim แล้วเราก็ถามว่า who เนี่ยลูก W H O who am I นะคะ ก็ใส่เครื่องหมายคำถาม who am I ฉันเป็นใครนะคะ เนี่ยค่ะ เขียนลงในสมุดจะเป็นแบบนี้นะคะ มองเห็นชัดไหมลูก ก็คืออะไรคะ Good morning Tim Who am I ฉันเป็นใคร ภาพแรกเป็นเจฟใช่ไหมคะ ลูกเด็กคนที่หนึ่งคนนี้นะคะ เราก็จะตอบว่าอะไรคะลูก I am Jeff นะคะลูก เนี่ยค่ะ ดูนะ I am Jeff เนี่ยค่ะ ชื่อคนเมื่อมาอยู่ในประโยคจะต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะลูก เนี่ยค่ะ อ่าไม่ใช่ทั้งหมดสิ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เฉพาะตัวแรกนะคะ ลูกถึงแม้จะว่าจะอยู่กลางประโยคก็ตามนะคะ ส่วนที่เหลือก็ให้เป็นตัวพิมพ์เล็กเหมือนเดิม เมื่อเขียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ใส่ full stop นะคะลูก เสร็จแล้วก็อะไรคะ ขีดเส้นใต้เนี่ยค่ะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะ อ่าขีดให้ตรงด้วยนะคะลูก เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนักเรียนก็ต้องดูเส้นตรงนี้ด้วยนะคะอ่าเว้นวรรคลงมา เวลาขีดเส้นใต้ขีดหลังเส้นสีแดงนะคะลูก ไม่ใช่ไปขีดตรงหน้าเส้นสีแดงแล้วลากครั้งเดียวไม่ต้องนะคะลูก อ่า ต่อไปค่ะ อืม มองเห็นไหมคะ อย่างเช่นข้อที่สองเป็นเด็กคนไหนคะ เป็นเด็กคนนี้ค่ะลูกก็คือใครลูกลูน่านะคะลูก อ่าลูน่าเป็นคนที่สอง แอนคนที่สาม ลิซ่าคนที่สี่ อ่า บ๊อบคนที่ห้า และแนนนี่คนที่หกนะคะลูก เนี่ยค่ะ เรียงตามเลขตัวทีนี้ที่ครูน้อยยกให้นะคะ ลูกยกตัวอย่างให้ ข้อที่สองก็เขียนเหมือนเดิมค่ะลูก อะไรคะ Good morning เหมือนเดิมค่ะลูก เนี่ยค่ะ เพราะว่า ในคลาสนั้นเขาเล่นกิจกรรมหรือทำกิจกรรมในช่วงเช้านะคะ ลูกเขาก็จะถามเพื่อนว่า Good morning Tim นะคะอ่าใช้ใช้ชื่อเดิมนะคะ ลูกเพื่อไม่สับสนนะคะ อ่า Good morning Tim หลังชื่อคนนักเรียนอย่าลืมใส่ full stop ด้วยนะคะ ลูกอ่าข้อที่สองนะคะ Good morning Tim นะคะ แล้วก็ใช้เดิมอ่าคำถามเดิมก็คืออะไรคะลูก Who am I นะคะ สองบรรทัดแรกเนี่ยเราจะใช้ เหมือนเดิมนะคะ ลูกไปจนถึงข้อหกนะคะ เวลาเขียนนะคะ ลูกให้เด็กๆ เว้นบรรทัดเหมือนข้อหนึ่งนะคะ ลูกเว้นบรรทัด เพราะหนูก็เป็นช่วงที่กำลังฝึกเขียนนะคะกำลังฝึกเขียน เพราะฉะนั้นลูกจะต้องอะไรคะลูก เว้นบรรทัดนะคะลูกอ่า Good morning Tim นะคะ บรรทัดที่สองก็ถามปกติค่ะลูกอะไรคะ Who am I นะคะอ่า เติมลงไปเลยค่ะ Who am I นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วอะไรต่อคะ ประโยคสุดท้ายก็คือ I am ฉันคือนะคะ ฉันคือใครล่ะ ฉันชื่ออะไรล่ะ หนูก็ไปดูชื่อบุคคลที่ ที่สองตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่า เวลานั่น เวลาเรียนนะคะลูก หนูฟังคุณครูพูดเนี่ย หนูก็เขียนชื่อเพื่อนเนี่ยกำกับไว้ด้วยแล้วก็ใส่หมายเลขไว้แบบนี้นะคะ ถามว่าชื่อในหนังสือมีไหมมี แต่ครูอยากให้เรารู้จักชื่อภาษาอังกฤษที่นอกเหนือจากในหนังสือนะคะลูก เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเขาตั้งชื่อลูกเขาในต่างประเทศก็จะใช้ชื่อประมาณนี้นะคะลูก แล้วก็ส่วนใหญ่คนไทยเราจะไปเอาของของกินของใช้ของเล่นเขามาตั้งชื่อนะคะ แต่ตามหลักแล้วมันต้องใช้ชื่อพวกนี้นะคะลูก โอเค เดี๋ยวครูจะ ทำแบบฝึกหัดนะคะ ลูกเป็นโครงสร้างตัวอย่างลงในสมุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แบบฝึกหัดครูน้อยมีไม่ไม่เยอะนะคะ ลูกไม่เยอะนะคะ ง่ายๆทำลงใน สมุดนะคะอ่าโอเคค่ะเด็กๆสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ Goodbye.